วิธีเติมเงินจากธนาคารกรุงไทยเข้า lazada wallet กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะคะ อยู่กับเรา Toei over ค่ะ คลิปนี้จะมาสอนวิธีโอนเงินจากธนาคาร เติมเงินเข้า lazada wallet ด้วยขั้นตอนง่ายๆ ไปรับชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนกดเข้าไปแอป Lazada อ่ะแล้วก็ให้ทุกคนกดคำว่าบัญชีอยู่ข้างล่างขวามืออ่ะแล้วก็ให้ทุกคนเลื่อนขึ้น หาคำว่าเติมเงิน lazada wallet นี่ค่ะ แล้วก็กดเข้าไปอ่ะแล้วก็ให้ทุกคนกดเข้าไปตรงคำที่ว่าเติมเงิน แล้วก็ให้ทุกคนเลือกธนาคารที่จะเติมเงินเข้า wallet นะคะ ว่าเราจะเลือกอันไหนก็ให้กดเข้าไปแล้วก็ให้เราเลือก อันนี้ก็จะเลือกเป็นของกรุงไทย อ่ะจำนวนเงินว่าเราจะเติมเท่าไหร่ หนึ่งร้อยบาท แล้วก็กดดำเนินการต่อด้วย ทีนี้มันก็จะเข้าแอปธนาคารของเรานะคะ เดี๋ยวขั้นตอนนี้ขอข้ามไปเลยนะคะ ให้เราใส่รหัสของเราเอง อ่ะ พอเราใส่รหัสของแอปธนาคารเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ ก็ให้เรากดคำว่าถัดไป แล้วก็กดยืนยัน อ่า อันนี้ก็เติมเงินเข้า Lazada เรียบร้อยนะคะ ก็ให้ทุกคนเลื่อนขึ้น แล้วก็กดตรงคำที่ว่าไปยังร้านค้า กดเข้าไปเลย อันนี้มันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าของ Lazada นะคะ มันก็จะขึ้นว่าเติมเงินสำเร็จแล้ว ก็ให้เรากดกลับ อ่ะ ทีนี้ทุกคนจะเห็นใช่ไหมคะ ตรงคำที่ว่ากระเป๋าเงินหลักนี่เราก็จะมีเงิน เงินเพิ่มขึ้นมาที่เราเติมกันเมื่อกี้นะคะ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ